สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมมือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับนี่ มาแล้วครับมาแล้ว รถบัส4คันมาถึง พื้นที่ทำการแสดงก่อน
ร้านข้าวน่ากินด้วยตรงนี้นะ
ตอนนี้มาถึงแล้วครับรถบัสครับ <laughs> สวัสดีครับ ออกมาจากโมงครับพี่ ออกมาจากโมงครับ
เกือบ7 โมง
โอ้ นี่ครับมาฮอดแล้ว รถบัสมาถึงแล้วครับ เพิ่งมาฮอดจอดถึงครับเครื่องก็บ่ทันดับครับ <coughs> นี่สถานที่ตรงนี้แหละครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เพิ่งเล่นไปหว่าง 4-5 มื้อที่แล้ว คนที่ รถคันที่มาถึงก่อนหมู่ก่อนพวกนะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งว่ารถผู้ใด <laughs> นี่ ครับ รถพ่อกรรชัยครับ <coughs> มาฮอดงานก่อนหมู่อีหลีครับ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นร้านข้าวของน้ำ สวัสดีครับ <laughs> 3 รอบแล้วครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง รอบที่3แล้ว
เกมเจ้า มีกิ๊กไว้ที่นี่ผมจะขึ้นมาดูเนี่ย
โอ้ย จังหวะครับ
สวัสดีครับช่องจานเกม
สวัสดีครับช่อง บ่าวตุ้ยครับ
โอ้ยคนละปวดหัว
<laughs> เป็นยังไงเด้ครับงาน
มาลุ้นกันว่าสิตั้งเท่าไหร่ถ้าตั้งแบบเก่ากะ
<coughs> เรียบร้อย
ดีตั้งแบบ รอบแรกก็ดีเอาถ้าเบิ่ง
มาลองลุ้นกันครับ
มาลุ้นกัน
แต่ว่า ดินนี่ลมดินลมอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรถเริ่มทยอยมาแล้ว ทีมงานเริ่มทยอยกันมาแล้วครับ หน้างานวันนี้นะครับอยู่ที่ ตรงข้ามกับโรงกลึง นะครับ อยู่ที่หน้า โรงงาน ตรงข้ามกับโรงงานโรงกลึงนะครับ นี่ครับทีมงานลุงปิยะ บ่แม่นได้ 3-4 คลิปแล้วครับผม เพิ่งมาถ่าย พอดีเมื่อคืนเป็นไข้ เลย กินยาแล้วพักผ่อนไปครับ <coughs> นี่ก็เพิ่งไป อาบน้ำกินข้าวมาครับ เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปถ่ายป้ายอยู่ข้างหน้างานครับ เราสิตั้งบริเวณนี้นะครับบริเวณเก่าที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มาตั้งตอนนี้ก็ รถทีมงานเริ่มทยอยมาแล้วครับ รถบัสรถ เบนซ์ บ่มี <coughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งป้าย นี่ <coughs> มาบตาพุดระยองนะครับวันที่4 <coughs> ตอนนี้เราก็ รอ รถเวทีนะครับ เพื่อสิ ทำการติดตั้ง ตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมง กว่าๆจะ10 โมงแล้วล่ะครับ เบิ่ง ถ้าเจ้าสิอั่น แขวนอู่แนวนั้นเจ้าคือบ่ปูอั่นนอนรถ <laughs> เจ้าคือบ่ปูนอนพื้นรถ
ไม่ถูกไหม
โอ้
มันได้ว่าหยิบผูกชั้นสองเนี่ย
เด้
บ่กล้าให้นอนเลยนะ
<laughs> ผูกขึ้นไปอีกก็ได้
แม่นคนละสัตว์
บ่แม่นมันสิหักแล้วติอันนี้
โอ้ยโอ้ย หาหมอกไม้ก่อน
<laughs>
ผูกชั้นสอง บอกผูกชิงชิง
พู้นนะผูกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแหมพู้นนะ
นอนชั้นสอง ผูกถึงว่าไปหวย เนี่ย นี่ไง บ่ย้ำตดย้ำขี่มันนั่นบ่เอา
<laughs>
ดอก บ่ มาหาบ่
โอ้ยมัน อู่มันระบายดีอยู่ <laughs>
บ่ดีมีหยังอ่ะ
ได้จักคลิปแล้วจารย์จ้าง
แล้วผมอยู่จังไหน โดนดักโดนดัก
นี่เด้จันโด เห็นไหม
ตลาดดงยุงอ่ะ
เด้
กัด นี่มันมียุงเนี่ย ผมนอนแล้ว ผมปลูกแล้วเมื่อเช้านี่ยุงกัด
จั่งซั้นผูกใส่ต้นเนี่ย
ยุงนอนไหนพวกแต่ยาน
บ่แม่นผูกจากต้นนั้นมาใส่นี่แหม
เนี่ยผูกสองงานเนี่ย
<laughs>
นอนฝนกูอยู่ยังนี่เนี่ย
น่ะผูกสองงาใส่กันน่ะนะมันงามสติ๊กพอดี
ไปว่า
<laughs> ตอนนี้ทีมงานก็หาหม้องอยู่หม้องเซาครับ ดีที่มันมีแบบ เป็น ป่า ต้นยูคาครับ อยู่ทางข้างงาน เดี๋ยวอั่นรถเวทีมาตอนเริ่มตั้งเวทีเราสิมาถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ก็รถก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ